ฝากอะไรถึงคนไทยบ้างฮะ
อ๋อ
ที่ อยากจะย้ายมาอยู่แคนาดาหรือ ลังเลว่าเอ๊ะฉันควรจะย้ายมาดีไหมหรือคนที่มาอยู่แล้วแล้วยัง struggle อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าจะมองจากชีวิตตัวเองนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่สามารถจะพูดแทนทุกคนได้
ครับ
แต่ละคนมีประสบการณ์
อืม อืม
ผ่านวงวนของชีวิตของแต่ละท่านเอง
อืม
แต่อย่างของหมูเองเนี่ย หมูใช้ความอดทน
อืม
อย่างสูง
ครับ
นะคะ ความอดทนแล้วก็ อดกลั้นและอดออมทุกอย่างเลยตามพระราชดำริของ
อืมอืมอืม
ที่เหนือหัวของเราได้สอนมานะคะทำให้เราพยุง
อืม
การอยู่ แม้แต่เราเปลี่ยนประเทศมา
อืม
แต่เราก็สามารถจะคงอยู่แล้วก็ บำรุงตัวเองและครอบครัวให้รุ่งเรืองต่อไป
ครับ
ได้ เราก็ต้องมองหา เมื่อมองหาก็จะมองเห็นนะคะ
อืม
ถ้าเราอยู่เฉยๆไม่มองหาไม่ลอง
อืม
เราก็อาจจะอยู่กับที่
อืม
แต่อันนี้เราก็ต้องมองหาแล้วก็ต้องเช็คให้ดีๆ